ลำน้ำโขง
ออก
มาแล้ว
มาแล้
สามลำในรอบก่อนรองชนะเลิศก่อนรองชนะเลิศครับรอบนี้น็อกเอาใครแพ้ใครแพ้ตกรอบเอา6ลำเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศคัดอีก2ลำเหลือ4ลำ4ลำมาแล้วดูที่ว่าใครจะตกรอบนี้หรือใครจะไปตกรอบต่อไปเอามาวัดกันครับเที่ยวนี้3ลำอัดกันมาเต็มที่ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครเพชรด่านคำเพชรด่านคำอยู่ร่องน้ำร่องน้ำที่หนึ่งอยู่ร่องน้ำริมตลิ่งก็พยายามไล่เบียดกันมาพยายามไล่เบียดกันมาเทพศิริชัยเทพศิริชัยเทพศิริชัยสิงห์มานอนสิงห์บางมานอนไวๆสิงห์บางมานอนไวๆอยู่ร่องน้ำที่สองจะหนีพ้นหรือไม่พ้นพ้นไม่พ้นในเมื่อเจ้าแม่เจ้าลำน้ำโขงเจ้าลำน้ำโขงก็ไม่ธรรมดาวันนี้ไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาไล่ตะคบไล่อัดไล่บีดูที่ว่าจะบีทันหรือไม่ท
ว ทันหัรือไม่ทันก็สมกับการแข่งขันเรือยาวประเพณีเชื่อมสัมพันธ์ไทยลาวแม่บอกเลยว่าเพชรดาบคำหลุดรอดมารอบสองจนได้ก็เลยบอกเลยว่าหนึ่งเดียวจากสปปลาวเรือดีเรือดังจากบ้านท่าด่านเมืองใสผู้ต้องแขวงสวรรณเขตเอาละเว้ยล่องน้ำที่หนึ่งเพชรด่านคำเพชรดาบคำไอ้หนุ่มน้ำมันคนสปปลาวภายแรงแซงหนีภายแรงสิงไล่บนไล่บี้ไล่บนไล่บี้เทพศิริชัยเทพศิริชัยสิงห์บ้านพนอมไปไว้เอาละเว้ยเจ้าลำน้ำโขงล่องน้ำที่สามบอกว่าจะตกที่น้ำระบาดเลยในเมื่อตอนนี้จะพูดไม่ออกจะบอกไม่ถูกว่าเจ้าลำน้ำโขงเจ้าลำน้ำโขงจะเข้าไปได้หรือไม่ได้ว่าตอนนี้เพชรด่านคำเพชรด่านคำเลยบนไล่บี้ไล่จี้ไล่จี้เทพศิริชัยสิงห์บางพนอนไวไวมันไว
น
เอาละครับพี่น้องครับไม่ต้องรีรอไม่ต้องรีรอครับคู่นี้ยาว 1-2 เข้าไปครับคู่ที่3นั้นตกรอบแน่นอนครับเสียใจด้วยพี่ช่วยอะไรไม่ได้ล่องน้ำที่หนึ่งเรือดีมีคำนำหน้าว่าในน้ำก็เรือดีพี่ก็เพชรดันครับเพชรดันครับมาจากสปป.ลาวมาจากสำนักเกตเจอกันไม่เจอเจอเทพศิริชัยเทพศิริชัยสิงห์บางพนอนอยู่ล่องน้ำกลางก็ใส่เสื้อสีฟ้าใส่เสื้อสีฟ้าใส่เสื้อสีหลากสีบอกว่าสีชมพูสีชมพูไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แดงนั่นคือบอกว่าเรือดีมีคำนำหน้าว่าเจ้าลำพองเจ้าบอกว่าเจ้าลำพองน้ำลำโขงเจ้าลำน้ำโขงเจ้าลำน้ำโขงไปปัดไปเบไปเสเล็กน้อยล่องน้ำที่สามล่องน้ำที่สามเรือดีมีคำนำหน้าว่าเทพศิริชัยบอกว่าสบาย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 
โอ้จะสบายขนาดไหนครับไม่แน่ซะแล้วครับดูที่ว่าจะพายสบายสบายขนาดไหนในเมื่อเทพศิริชัยสิงห์บางก็นอนไวๆอยู่ร่องน้ำที่สองนั้นเริ่มจะพายหนีมาก่อนเริ่มพายหนีออกมาก่อนมาเลยก็ไม่แน่ซะแล้วในเมื่อเพชรด่านขับก็ไม่ธรรมดาครับไล่เบียดก็มาไล่เบียดก็มาเจ้าลำน้ำโขงเจ้าลำน้ำโขงที่ไล่ประกบกอดขอสิงห์บางก็นอนดูที่ว่าสิงห์บางก็นอนหรือว่าในนามเทพศิริชัยสิงห์บางก็นอนไวๆนั้นจะหนีพ้นหรือไม่พ้นพ้นหรือไม่พ้นเพชรด่านคำไล่เบียดดูที่ว่าสองลำนี้ใครจะเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ
เอาแล้วก็ปาดหัวตัวเท่าแต่เทพศิริชัยเทพศิริชัยสิงห์บางมานอนไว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 บอกว่าไวไวสบายแล้วครับวันนี้ต้องพายไวไวเจอกับใครไม่เจอเจอกับเรือนี้มีคำเดียวว่าเรือเจ้าถิ่นเจ้าท่าเจ้าถิ่นเจ้าท่าก็คือล่องน้ำที่สามล่องน้ำที่สามล่องน้ำฝั่งนู้นล่องน้ำฝั่งนู้นคือเจ้าลำแม่น้ำโขงเจ้าลำแม่น้ำโขงตรงไหนไล่บนไล่บีเพ ชรด่านคำเพชรด่านคำจากสปปลาวจากสปปลาวต่างคนต่างซัดกันมาโนเนียโนเนียโนเนียยิงหัวเมียดีกันเอาแล้ว1กับ3 1กับ3 1กับ3ต่อยกันที่พิกัดแล้ว2ไม่พักแล้ว2นำมาแล้ว2นำมาแล้วใส่เสื้อสีฟ้าก็คือเทพศิริชัยเทพศิริชัยภายแรงจากนี้จะดีรอดปลอดใจเมื่อเพชรด่านคำสปปลาวสวรรค์แล้วแข่ง ก่อนได้จะทันหรือไม่ทั
ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันเอาไว้เร่ง
น
speed เร่ง speed ตีแรงจะแซงขึ้นมานั่นก็คือเพชรด่านคำเพชรด่านคำไล่แรงจะแซงขึ้นมาจะแซงขึ้นมาจะแซงขึ้นมาแต่สิงห์บางพระนอนเทพศิริชัยเทพศิริชัยเทพศิริชัยว่ายังไงเทพศิริชัยว่ายังไงในเมื่อเจ้าน้ำคงเจ้าน้ำคนหนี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 แล้วก็พากันเข้า
เส้นชัย
แม่ พี่น้องเรือที่มันเข้ารอบนั้นนะครับเรือ